สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ และ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ คูโบต้า 45 แรง DI มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีใบมีดอานีน่าแล้วก็มีผานหลังครับ ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะ 285,000 บาทยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ ร้านตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินก็ได้นะครับ สตาร์ทเราลองขับดูสตาร์ทเลย ขับติดง่ายครับ หน้าก็ไวครับ ไปเลย 285,000 บาทนะ คูโบต้า 45 แรง DI ครับ ถอยยาวมาเลยครับ เสียงนิ่มๆนะครับคันนี้ครับ เดินหน้ามา วิ่งดีไม่มีหอนครับคันนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ